ตอนที่ห้า บริการข้อมูล ร้องเรียน ร้องทุกข์ สิทธิบัตรทอง โทร หนึ่งสามสามศูนย์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน เสียงตามสายวันนี้เนี่ยจะแจ้งว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันดี เพราะเป็นวันที่เราร่วมแรงร่วมใจกัน ชาวชุมชนเจริญสุขของเราจะมาร่วมกันพัฒนาชุมชนทำความสะอาดตัดแต่งต้นไม้ให้สวยงามน่าอยู่ ชุมชนของเราจะได้มีที่เดินเล่น ออกกำลังกายและก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็ต้องขอแรงทุกคนกันนิดนึงนะวันนี้ขอขอบอกขอบใจทุกคนที่มาร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ด้วยนะ เออ ไอ้น้ำเนิ้มขนมขนมเนี่ยก็มารับได้ที่บ้านผู้ใหญ่บุญสม ใครมีหน้าที่ตรงไหนก็แยกย้ายกันทำได้เลยจ้า
นานๆมีกิจกรรมทำความสะอาดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ได้มากวาดใบไม้แห้ง ออกแรงได้เหงื่อด้วย นั่นสิพี่เจนนี่ ฟ้าใสก็เพิ่งได้ออกมาเจอเพื่อนๆในชุมชนบ้าง ก็สนุกดี โน่น ทางด้านโน้นใบไม้ปลิวมาอีกแล้ว คนหนุ่มสาวก็ยังมีเรี่ยวแรงดี แต่คนแก่ๆอย่างป้า ให้ออกแรงเยอะๆก็คงไม่ไหว <laughs> ป้าช่วยเก็บขยะพวกนี้ก็แล้วกัน ได้ออกมาสูดอากาศบ้างดีกว่าอุดอู้ในบ้าน
อืมก็ยังดีที่ไม่เจ็บไม่ป่วยกัน เดี๋ยวฉันตัดแต่งต้นไม้ริมทางพวกนี้เรียบร้อยแล้วก็จะพักหน่อยเหมือนกัน เดี๋ยวหน้ามืดไปโรงพยาบาลละแย่เลย <laughs>
จริงๆนะลุงสมหวัง ถ้าเรารู้สึกไม่สบายต้องไปหาหมอ หนูว่าสงสัยว่าเวลาไปติดต่อที่โรงพยาบาลเราใช้สิทธิ์บัตรทองสามสิบบาท ถ้าได้รับบริการที่ไม่ดีหรือถ้าถูกปฏิเสธการรักษาไม่ยอมรักษาล่ะ หนูจะทำยังไง นั่นนะสิ สมมุติว่าเราไปใช้สิทธิ์บัตรทอง แล้วถูกเรียกเก็บเงินค่ารักษาล่ะ แบบนี้เราต้องจ่ายไหม แล้วใครจะช่วยแนะนำเรา จริงด้วยค่ะ เรื่องการเลือกสถานบริการของบัตรทองของหนูก็งงไปหมดว่าต้องเลือกยังไง
มาจับกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบัตรทองสามสิบบาทกันอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> เอาอย่างนี้พอดีเดินผ่านมาได้ยิน ดูสิว่าวันนี้มีใครมาที่ชุมชนเราด้วย
นี่มันหุ่นยนต์หน่วยปฏิบัติการหนึ่งสามสามศูนย์นี่นา
นี่มันหุ่นยนต์หน่วยปฏิบัติการหนึ่งสามสามศูนย์นี่นา
น้องสุขใจ
น้องสุขใจอุ่นใจและก็ใจดี
อุ่นใจใจด
ี
ใช่แล้วเจ้าค่ะ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจที่ทุกคนสงสัย เกี่ยวกับการรับบริการสิทธิ์บัตรทอง สามสิบบาท หากผู้มีสิทธิ์บัตรทอง สามสิบบาท ได้รับความไม่สะดวก หรือไม่ได้รับบริการตามสิทธิ์ หรือถูกเรียกเก็บเงิน ต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มเติมในการใช้สิทธิ์ที่ได้รับ ประชาชนสามารถยื่นร้องเรียนได้ โดยโทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และช่องทางออนไลน์ ที่ ไลน์ สปสช พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ nhso หรือที่เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเจ้าค่ะ
นอกจากรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แล้ว สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ยังสามารถสอบถามหรือฟังข้อมูลด้านสิทธิหลักประกันสุขภาพ ตรวจสอบสิทธิ์ สอบถามข้อมูลหน่วยบริการได้ ปรึกษาได้ทุกเรื่องราวสิทธิบัตรทองนะเจ้าคะ
หากมีข้อสงสัย พวกเราชาว คอลเซ็นเตอร์พร้อมให้บริการ ให้คนไทยสิทธิ์บัตรทองทุกคน อุ่นใจไปกับ หนึ่งสามสามศูนย์ ปิ๊บปิ๊บ
เออ รู้อย่างนี้แล้วใครติดขัดอะไรเกี่ยวกับสิทธิ์บัตรทอง สามสิบบาทเนี่ยลูกบ้านทุกคนก็โทรไปปรึกษาได้เลยนะ สายด่วนสปสช.กด หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิของคนไทยทุกคน สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง